ลอง test ไลฟ์ดูนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่านะ test ไลฟ์นะครับผม test ไลฟ์หน่อยนะจ๊ะ ลองดูว่ามันจะใช้ได้ยังไง อันนี้ลองทดสอบดูก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้เลยนะว่ามันได้หรือเปล่านะครับ คือ ต้องแชร์หรือเปล่าวะ สมมติตอนนี้เราจะไลฟ์สดเราจะแชร์ ได้สูงสุด 1060p นะ แล้วก็เราจะแชร์ เดี๋ยวนะ เราจะแชร์ยังไงวะ แชร์ สมมติเราแชร์ไปที่เฟซ ลองดูว่ามันได้ไหม มันจะ stream ยังไง ตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับ ว่ามันได้หรือเปล่านะ แล้วมันไม่โชว์สดด้วย แล้วถ้าเกิดเราเอาเป็นลิงก์วิดีโอล่ะ ถ้าสมมุติเราเป็นลิงก์ ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นไลฟ์ให้ไหม ฮะ ลองดูดิ เฉพาะฉันก่อน อยากให้มันโชว์ stream ไปด้วยอ่ะ แบบไม่รู้มันได้หรือเปล่า อ๋อ เราต้องคลิกเข้าไปดูอย่างเดียวนะ มันไม่ได้ไลฟ์ไปเลยเว้ย ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือถ้าเกิดจะดูก็คือต้องกดเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจะได้ลิงก์เข้ามาดู ได้ไลฟ์สดจะดูก็คือต้องกดเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจะได้ลิงก์เข้ามาดูได้ไลฟ์สดจะดูคือต้องกดเข้าไปเล่นเล่นดูสักเข้าใจ จะได้ลิงก์เข้ามาเสียงมันเข้าลอง เล่นเล่นดูสักเข้าใจ จะได้ลิงก์เข้าเสียงมันเข้าลอง เล่นเล่นดูสักเข้าใจ จะได้ลิงก์เข้าเสียงมันเข้าลอง เล่นเล่นดูสักเข้าใจ จะได้ลิงก์ ลอง test ดูเลยครับ ว่าเป็นยังไง ทดสอบเสียงนะ เราจะมาทดสอบเสียง เวลาต่อสู้นะ บนเด็บหรือเปล่า ว่ามันเข้าชัดเจนไหมในไลฟ์นะครับ ลองทดสอบกับ Street Fighter นี่แหละ
Round one. Fight!
ลองดู ลองดู ทำไมมันเก่งจังวะ อย่าดิเฮ้ย ให้ฉันได้ ให้ฉันได้แบบ ได้โชว์หน่อย เหือแตกเลย <laughs> สกัดโหดมาก อะไรครับเนี่ย ยังฉันยังไม่ได้ทันอะไรเลยนะยังไม่ได้สู้เลย มันเก่งยังวะ เคนไปดิ มา แบบนี้ กันได้วะ เดี๋ยวเคนไม่โดน โฮลิเคนไปดิ ที่ถอย ถอย ยา แพ้ไปแล้ว แพ้คาไลท์ แพ้คาไลท์เลยจ้า โอเคครับเทส ทดสอบเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอเคโอเค